อนนโอเคครับสวัสดีครับผมอาิพงศ์โอภาสเกียรติคุครับขอแนะนำรถสกายแลของอาธิพงศ์มอเตอร์ประจำจังหวัดอุดรธานีเป็นคนสร้างคนแรกในอุดรธานีเราโรงงานของเราผลิตโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ มาหลายสิบปีฉะนั้นรถของเราเนี่ยแบบชุบชุบอย่างดีเลยเดี๋ยวแต่นี้เราชุบได้อย่างดีนะครับการเชื่อมจังสังเกตดูได้เราเชื่อมอย่างตานีชนะครับทุกจุดเลยแข็งแรงนะครับตัวทั้งรับประกันให้เป็นสิบปีไม่ต้องห่วงนะครับรับประกันสิบปีเออของเราเนี่ยเอาไปใช้งานได้ฉะนั้น อ่รับใช้งานรถสกายแลมเป็นนี้เป็นรุ่นรถสกายแรบรถชุบนะครับชุบโครเมียมเพื่อความสวยงามและทนทานนะครับเนี่ยสวยงามทนทานทุกอย่างดีเลยดังนั้นการท,ที่จะใช้รถต้องใช้รถที่มีคุณภาพดูสังเกตดูการเชื่อมของเรานะครับพอรถเงี้ย เราเชื่อมแรงปานี่เลยนะครับท่าเชื่อมเราก็เป็นเชื่อมเชื่อมที่มีประสบการณ์มานานปีใช้งานเอาได้นะครับฉังนั้นรถของเราแข็งแรงครับเห็นดูดูดีว่าแข็งแรงมากนะครับการโครงสร้างอะไรพวกนี้โครงสร้างของเราสร้างแบบแข็งแรงเหล็กก็เป็นเหล็กที่ว่ามีคุณภาพนะครับความหนา นั่งเกมดูเลนเนี่ยเป็นเลนเที่มีมาตรฐานนะครับมีมีความแข็งแกร่งนะครับฉะนั้นเราเน้นเรื่องคุณภาพนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับขอบคุณที่ชมรายการของเราครับตาไปดูวที่ประกอบเสร็จ นี่นะครับรถรุ่นสก,กายแรมร้อยสามสิบซีซีรุ่นนี้รุ่นร้อยสามสิบซีซีชาวบ้านชอบมากเพราะว่ากำลังขับทีนี่แรงแรงมากนะครับาการขับทีทนทางมีทั้งสตาร์ทมือด้วยสตาร์ทเท้าก็มีระบบไฟเรามีรบหมดนะครับไฟเลี้ยว ไปหน้า่เป็นรุ่นทันสมัยที่สุดนะครับตลอดจนเรามีกระจกมองหลังให้สองชนิดเลยจะมองข้างบนข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ก็ดูได้ัะ้ะมีกระจกมองหลังอย่างอย่างอย่าง,อย,างอย่างมากมายนะครับที่จะให้ท่าน เห็นไว้รถของเราสวยๆขนาดไหนครับราอเวลาเราใช้เนี่ยเรายังห่อหุอ้มพลาสติกไว้เพื่อให้สวยงามแล้วก็กันสนิมได้นะครับเนี่ยเราเราห่อหุอ้มพลาสติกนะครับรห่อหุ้มพลาสติกไม่ให้มาตรฐานเพราะว่าสินค้าเวลานี้ต้องให้มาตรฐานแล้วก็ให้ใช้รายงานดีนะครับแ รับประกันให้ได้นะครับเราเรายินดีนะครับต่อที่เบอร์ผลใจนะครับติดต่อของเราอาทิพงษ์ร้านอาทิพงษ์มอเตอร์นะครับ0 4 2 2 2 2 7 0 7องหรือนี่ครับ0 4 2 2 2 2 7 0 7ครับในเวลาทำงานนะครับ Bare